โอเค เมื่อกี้ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ในไลฟ์พอดีว่าเขามารับของนะฮะ Shopee มารับของพอดีนะครับ ไงวันนี้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับ ไลฟ์ นะฮะในการที่เราจะมาดูนะครับว่าอุปกรณ์ชงกาแฟ ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละตัว เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น setting นะครับของ Apresso ไม่รวมด้ามตัวนี้นะครับ ด้ามตัวนี้ก็หาซื้อเอาเองนะครับผม แต่ว่าท่านสามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามของ La Marzocco นะครับ ไม้เป็นไม้ rosewood นะฮะ แบรนด์ MHW 3 Bomber นะครับ สวยงามมากๆ ตัวนี้ประมาณ 2,300 กว่าบาทนะครับ ไม้สวยมากๆ ตัวนี้เป็นไม้แท้นะครับ rosewood ตัวเดียวกับที่ใช้ทำกีตาร์ครับ โอเค นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู setup คร่าวๆกันว่าวันนี้เราเตรียมอะไรกันมาบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะฮะ วันนี้เรามาไล่กันทีละอย่าง ตั้งแต่ step ที่1นะครับ นะครับ ตัวนี้ก็คือ Barrack นะครับ เข็มเกลี่ยกาแฟรุ่นใหม่ล่าสุดของ Apresso นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงก็ประมาณ 1,400 นะครับ กับ จำนวนเข็มประมาณ 22 เข็มนะครับ นับเองทุกท่าน ลองนับดู 4 8 9 4 4 2 3 4 9 1 9 4 4 2 ประมาณ 22 เข็ม นะครับ ที่ติดตั้งกันมา ในนี้นะครับ อันนี้คือปรับระดับลึกสุดแล้วนะครับ ที่ท่านจะทำได้กับตัว Barrack นะครับ วิธีการใช้ก็คือวางลงไป นะครับ แล้วก็หมุนเบาๆ ตรงนี้หัวหนักนะครับ ท่านไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ แค่หมุนอย่างเงี้ย หมุนเบาๆ ออกแรงนิดเดียวครับ เนื่องจากหัวของ ตัว spreader ตัวนี้มันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าท่านหมุนอย่างเงี้ย ผงกาแฟมันจะกระชอกนะครับ ไปด้านใดด้านหนึ่ง เพราะว่าน้ำหนักของหัวมันเยอะ ฉะนั้นเวลาใช้นะครับ ใช้แบบถนอมข้อมือตัวเอง แค่หมุนเบาๆ เท่านี้เองครับ หมุนสักประมาณ 10-20 รอบก็ได้แล้วแต่ท่านชอบ พอหมุนเสร็จแล้วเคาะสักนิดหนึ่ง อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาออกมา มาดูถัดไปครับ 4 point ของ Apresso เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น ที่เกลี่ยหน้ากาแฟหรือว่ามันกะลองนะครับ ที่เราเรียกกัน เป็นแบบ 4 แฉกรุ่นใหม่นะครับ ก็จะเก็บขอบได้ลึกกว่า นะครับ รุ่นก่อนๆที่ท่านเคยซื้อไปแล้วนะครับ ใน DE Idea นะครับ ตัวนี้ ดีกว่า ราคาไม่แพงนะครับ ประมาณพัน ไม่ถึงพันนะ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ไฮไลท์ครับ Thumping Tamper นะครับของ Apresso เช่นกันนะครับ Thumping Tamper คือ Tamper ที่สามารถจะกระแทกลงไปเพื่อ tamp นะครับ ถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพไม่ชัดมาฟังเสียงกันนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงแป๊กแป๊กเมื่อกี้คือเสียงการกระแทกลงไปนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 24 ถึง 26 กิโลกรัมนะครับ ในการกระแทกลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องออกแรงเยอะด้วยนะครับ ก็แค่กดลงไปมั่นๆ เท่านั้นเองนะครับสำหรับตัว Kinetic Thumping Tamper จาก Apresso ตัวนี้ 2,300 นะครับ 50 บาท ถ้าซื้อรวมเป็นเซ็ตทั้งหมดก็ 4,699 บาทเท่านั้นครับ ถูกมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะลืมไปเสียไม่ได้ สกรีนนะครับ สกรีนของ Apresso ตัวนี้ใช้ในการกระจายน้ำลงไปบนก้อนกาแฟอย่างสม่ำเสมอนะครับ มันก็คือสกรีนที่เอาไว้ใช้สกัดเอสเปรสโซ่โดยการใส่ลงไปบนก้อนกาแฟแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมปรับเสียงลงนิดหนึ่งโอเคนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองชงกันด้วย DF 64V นะครับ ที่อยู่ทางด้านหน้านี้กันนะฮะขออนุญาตปรับกล้องออกมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่านโอเค เดี๋ยวผมวอร์มน้ำไว้นิดนึงนะครับ สัก 98 องศานะครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้ วันนี้เราใช้เบอร์บดที่ประมาณ 15 นะครับ รอบที่ 900 เฟืองเป็น SSP Lab Sweet นะครับ Red Speed Lab Sweet ตัวนี้จะบดช้านิดนึงนะครับ ถ้าท่านสังเกตดูจนถึงตอนนี้มันก็ยังบดอยู่เลยนะบดเวลาใช้เวลาประมาณ 45 วินาทีนะครับสำหรับเอสเปรสโซ่ของตัว SSP Red Speed Lab Sweet นะครับมันจะมีความช้าในแบบของเขา แต่ว่ากลิ่นกาแฟหอมหวนมากๆครับ ตัวนี้จะเป็นโปรไฟล์ที่ผมตั้งชื่อให้ว่า Moriarty's Sweet Tooth นะครับ ระบบที่รอบต่ำนะครับ ค่อยๆเคี้ยวเมล็ดให้มันมีความละเอียดนะครับ เป็นก้อนกลมๆ เพื่อที่เราจะได้สกัด oil ได้มากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวผม warm หัวแป๊บหนึ่งนะครับในขณะที่เราเตรียมช็อตกัน วิธีการ warm หัวคือเทน้ำร้อนประมาณ98องศา ไปนะครับที่หัวชงนะครับหัวชงจะทำการดูดความร้อนเข้าไปนะครับแลกเปลี่ยนความร้อน จากนั้นนะครับในระหว่างที่เรารอเราก็ทำการ โดสกาแฟ เลยนะครับ วิธีการ groom แบบอิตาเลียนนะครับก็คือ จับแบบนี้ได้เลยนะครับ นะครับจากนั้นเข็ม แบแรกนะครับหมุนเบาๆ เห็นกันไหมทุกท่านเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึงเผื่อใครไม่เห็นนะโอเค หมุนเบาๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะมากนะครับหมุนประมาณสัก20รอบก็ได้ครับ เข็มตัวนี้มันจะไปตีให้ผงกาแฟเนี่ย สม่ำเสมอเท่าๆกันนะครับมีเข็มประมาณ22เล่ม ขนาดประมาณ 0.03 ถ้าผมจำไม่ผิดเล็กมาก นะครับจากนั้นเคาะเห็นไหมฮะ มันจะไม่กระชอกไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้งาน ตัว Apresso Barrack นะครับ เก็บให้สะอาดนะครับ จากนั้นใช้ Kinetic Thumping ลงสัก2รอบครับ ใส่สกรีน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือหน้าตาของช็อตที่เราเตรียม เสร็จแล้วนะครับค่อนข้างเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเรามา เริ่มชงกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมกาแฟที่ผมจะเอามา รับช็อตนะครับพอดีทำเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผม eject น้ำออกครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวมานะครับรอสักครู่ วันนี้เรา กลับมากันที่โจทย์เดิมครับ Chilling Extraction ก็คือการอัดช็อตลงไปบนน้ำแข็งทุกท่าน ทำไมต้องเรียกให้มันซับซ้อนด้วยวะแต่ก็นะเดี๋ยววันนี้เรามาลองกันอีกสักตั้งนะครับ วันนี้กาแฟที่เราใช้เนี่ยที่เราเตรียมใส่เนี่ยคือกาแฟ โอ้ย กาแฟเบน5อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากาแฟเบน5อย่างตัวนี้มาจำหน่ายให้ท่าน ได้ลองนำไปชิม ที่บ้านได้นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยพอเราเตรียมหัวชงเสร็จ นะครับอาจจะเช็ดให้แห้งนิดนึงก่อนที่จะใส่เข้าไป ครับ จับฐานให้มั่น ค่อยๆดันเข้าไปไม่ต้องตรงกลางนะครับเอาประมาณนี้ก็พอ วันนี้มาดูช็อตกันนิดหนึ่ง วันนี้เราทำแบบ on the rock นะครับข้างล่างเป็น น้ำผึ้ง ก็แบบ chilling extraction นะ โอเค bear with me โอเค อุ่นน้ำนิดนึงครับให้น้ำอยู่สักประมาณ98กำลังดีทุกท่าน โอเคพร้อมแล้วนะครับ เริ่มเลยนะ เติมน้ำเข้าไป จนเกือบเต็มนะครับ จากนั้นจับเวลา ดันคันโยกขึ้นเอาน้ำลงไปแล้วก็กด เลี้ยงแรงดันเอาไว้นะครับประมาณ2บาร์ประมาณสัก ถึงประมาณเลข15นะ15เสร็จ น้ำขึ้น แล้วก็ใส่เต็มสโตรก2 4 6 8 10แล้วก็ค้างเอาไว้ทุกท่าน เห็นกันไหมเอ่ย เราซูมให้ดูได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะเราพยายามก่อน เห็นอยู่เนาะ ตรงนี้กาแฟ14 16 17 18 กรัมเวลา52วินาที นะครับผมจะเอาที่ประมาณสัก25ที่58วินาทีรวม pre infusion ประมาณ15วินาทีรวมเวลาเบ็ดเสร็จก็คือ5ถอดออกไป4ประมาณ44วินาที นะครับโดยประมาณนะ34ถึง44วินาทีนี่แหละที่เกียจคิดเลยปวดหัว คิดเลขมากปวดหัวทุกท่าน พอชงเสร็จนะครับก็เอาแก้วมาแล้วก็ ไล่น้ำที่เหลือออกให้หมด เห็นไหมครับไล่น้ำที่เหลือออกให้หมดแต่ถ้าท่านชงที่ร้านแล้วท่านรีบก็ออกได้เลยครับแล้วค่อยล้างหัวเอานะ วิธีการล้างหัว เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ง่ายมากๆอย่าหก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  โอเคแก้วสูงนิดนึงขอโทษครับ วิธีการล้างหัวนะครับ เติมน้ำร้อนลงไป เห็นกันอยู่นะทุกท่านจากนั้นโยก แค่ครึ่งเดียวครับเช็ด ให้สะอาดหรือถ้ามีแปรงก็ใช้แปรงขัดได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็น precision screen นะครับขออนุญาตใช้ผ้าเช็ดแล้วกัน เวลาล้างผมก็ใช้น้ำยาล้างแล้วก็แช่น้ำร้อนเอานะครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับนี่คือวิธีการล้างหัวชงของ MHW Sonic S7 ง่ายมากๆ มาดูหน้าตาของช็อตกันทุกท่าน ผมถอยกล้องออกนิดนึง เห็นไหมครับ ท่านใดที่ชอบดูไลฟ์นะฮะเดี๋ยวผมกำลังจะกลับมาพร้อมกับ ไมโครโฟนนะครับเราจะได้ทำแบบทำไปแล้วคุยไปได้นะฮะ สักทีนะครับ เนี่ยพอมันโดนน้ำแข็งแล้วมันก็จะแบบก็คือมันก็ละลายแหละแต่ดูรสชาติกันดีกว่า โหหอมมากเลย ไอการชงอัดใส่น้ำแข็งเนี่ยนะครับมันคือการรักษากลิ่นทุกท่าน มันเหมือนท่านทำชาแล้วท่านเอาไปน็อกน้ำแข็งนั่นคือหลักการเดียวกันก็คือน็อกเย็น นะครับ แต่เนี่ยเวลามันอัดช็อต ลงไป ในน้ำแข็งโดยตรงแล้วอะ มันก็จะเกิดการ dilute ถูกไหมพอมัน dilute เนี่ยท่านก็จะรับรู้ถึงตัว body ที่มันบางลง เวลาเราชงถูก ratio อ่ะมันก็จะหวานขึ้นด้วยนะครับ วันนี้ ขอกินกับนมนะทุกท่าน เคยทานนม พิสตาชิโอกันไหมครับ lactose free ไม่มีสปอนเซอร์แต่เข้าได้นะครับ Sunkist I love you นะฮะตัวนี้ผมเอาไว้กินนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทานนมมากไม่ได้ครับท้องอืด นะครับเทก็เทลงไป ใส่น้ำแข็งแบบนี้ได้เลย สักประมาณนี้ก็พอนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเครื่องดื่มที่เราทำเมื่อครู่ก็คือเป็นคาเฟ่ลาเต้ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราทำแบบ reverse ก็คือเอาน้ำแข็งวาง ใส่น้ำเชื่อมอัดช็อตลงบนน้ำแข็งแล้วค่อยเติมนมทีหลังนะครับทำเหมือนคล้ายๆกับ on the rock เนาะโดยอาศัยหลักการ chilling extraction ในการสกัดด้วยเครื่องที่อยู่ทางด้านหลังนี้ครับ MHW 3 Bomber Sonic S7 แล้วก็เครื่องบดกาแฟ Apresso A4 หรือ DF 64V ติดตั้งเฟือง SSP Red Speed Lab Suite นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็ตามทางด้านหน้านี้เลยนะครับ ที่เราทำกันไปเมื่อครู่นะครับ สกรีน นะครับ MHW ไม่ใช่ขอโทษ Apresso Barrack นะครับ22 เข็ม ด้านล่างเป็นแปรงเอาไว้ทำความสะอาดเข็มนะครับ เวลาท่านใช้เสร็จท่านก็เอาครอบลงไปแล้วก็หมุน จะเป็นการทำความสะอาดแปรงนะครับ ตัวเข็ม Thumping Tamper Apresso Kinetic นะครับ Kinetic Tamper 20 ประมาณ 26 กิโลกรัมนะครับ แรงกระแทกเมื่อกี้ที่ทำ แล้วก็ 4 point มาการองนะครับ จาก Apresso เช่นกัน ใบมีดเป็นแบบใหม่ เก็บขอบได้ดีกว่าเดิมนะฮะ ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาท 1 2 3 4 นะครับ ท่านจะได้ทั้งหมด 4 อย่างนะครับ ก็คือสกรีน Barrack Kinetic แล้วก็ 4 point นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การเตรียมกาแฟนะครับของ Apresso ที่เรานำมาจัดเซตให้ท่านได้นำไปใช้งานที่บ้านนะครับ ทั้งหมดที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะซ้อนกันก็ได้ <laughs> นะครับ ทั้งหมดประมาณนี้เลยนะครับ ที่ท่านจะสามารถนำไปใช้งานในการทำกาแฟที่บ้านได้ในราคาย่อมเยานะครับ ไม่แพงมาก แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงตามที่ผมได้ทำให้ท่านดูเลยนะครับ เมื่อกี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการชงกาแฟง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ที่บ้านนะครับ ด้วยอุปกรณ์ที่เราเลือกมาเป็นอย่างดีเพื่อท่านนะครับ ว่ามันจะคู่ควรกับมืออาชีพ อย่างท่านแน่นอนนะฮะไม่ว่าท่านจะชงกาแฟอยู่บ้านนะครับ หรือว่าทำที่ร้านท่านก็สามารถที่จะสัมผัส touching แบบ professional ได้นะครับแบรนด์เอสเปรสโซ่ของเรานั้นเตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจที่จะนำสิ่งดีๆนะครับ มามอบให้กับวงการกาแฟนะครับ เราก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับไอเทมกาแฟนะครับ สกรีน Bearrack เข็มเกียร์นะครับ Thumping Tamper Kinetic นะครับ แบบ Force แล้วก็ 4 Point มาการองนะครับ ในราคา 4,699 บาทนะครับ โดยประมาณ ยังไงวันนี้ผมวานิวิโต้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมในไลฟ์นี้นะครับ กับการชงกาแฟด้วยเครื่อง MHW Sonic S7 และเครื่องบดกาแฟ Apresso A4 หรือว่า DF64V นะครับ ผมวานิวิโต้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมในไลฟ์นี้นะครับ เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายเบิบบู เจอกันจ้า Cheers.